สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชมเพื่อนๆเกษตร และผู้ที่มีงานประจำอยู่แล้วนะครับ มาร่วมการวางแผนนะครับ สร้างงานสร้างเงินเพื่อที่จะหารายได้เสริม และเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ก่อนเกษียณแบบก้าวแรกกันนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้าง ตามมาเลยครับ ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนมีหนี้มีสินจากหลากหลายสาเหตุแตกต่างกันไปนะครับ และหนทางที่จะลดปลดหนี้ได้ ผมคิดว่าต้องหารายได้เพิ่มเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ และงานที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็มีหลากหลายนะครับ แล้วแต่ใครจะถนัดอาชีพอะไรนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมเพื่อนๆมาทำเกษตรสร้างรายได้นะครับ พามาดูต้นพันธุ์กุยช่ายที่ผมได้ขยายไว้นะครับ เพื่อจะลงแปลงปลูกต่อไปในอนาคตนะครับ กุยช่ายที่เห็นย้ายมาจากสวนเก่านะครับ ที่เจ้าของยกเลิกการเช่า ก็เลยต้องขุดคัดต้นพันธุ์นะครับ ที่สมบูรณ์มาปลูกไว้ในวงยางในตะกร้านะครับ เพื่อรอพื้นที่แห่งใหม่นะครับ กุยช่ายจากสวนเก่าถ้ายังอยู่ก็จะมีรายได้จากการตัดใบขายเดือนละ สองถึงสามพัน บาทนะครับ ไม่น้อยนะครับ เดือนละ สองถึงสามพัน บาท สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้สบายๆนะครับ ผมได้เริ่มปลูกขยายพันธุ์กุยช่ายนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งแต่การเพาะเมล็ดนะครับ ขยายพันธุ์ต่อมาเรื่อยๆนะครับ เรียนรู้การเจริญเติบโตและสายพันธุ์ของกุยช่ายนะครับ และเรื่องของการตลาด ควรจะปลูกกุยช่ายพันธุ์ไหน ปลูกแล้วจะขายให้ใครนะครับ ในช่วงที่ผมเริ่มปลูกกุยช่าย ก็ได้ปลูกผักชนิดอื่นๆอีกหลายชนิดนะครับ เพื่อหารายได้ มีคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งผักชี ผักสลัด โดยเฉพาะผักสลัด ผมได้แปรรูปทำเป็นสลัดน้ำข้น สลัดโรนะครับ ทำเป็นสเต็กขาย รายได้ดีนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ ได้ใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กว่าจะได้ใบรับรองใช้ระยะเวลา สอง ปีนะครับ จากประสบการณ์ทำเกษตรอินทรีย์มาหลายปีนะครับ ปลูกผักหลายชนิด ทำให้ได้รู้ว่านะครับ ผักที่จะสร้างรายได้นะครับ ที่ดีที่สุดก็คือผักกุยช่ายนะครับ ราคาดีตลอดทั้งปีนะครับ ต้องปลูกเองขายเองนะครับ ไม่ต้องผ่านพ่อค้าแม่ค้าคนกลางนะครับ ส่วนในเรื่องปัญหาเรื่องการตลาดนะครับ ที่ผ่านมา สี่ห้า ปี ผมยังไม่เจอนะครับ เจอแต่ปัญหาผลผลิตไม่พอขายนะครับ จุดเด่นของการปลูกกุยช่าย ก็คือนะครับ ปลูกครั้งเดียวตัดขายได้ สองสาม ปีนะครับ คู่แข่งน้อยมากนะครับ ในหลายพื้นที่ที่ผมไปสำรวจมา ก็ไม่มีพี่น้อง เกษตรนะครับ ปลูกกันเลยนะครับ ทำให้คู่แข่งน้อย ส่วนจุดด้อยของกุยช่ายนะครับ ก็คือ กว่าจะตัดใบขายได้ในครั้งแรกต้องใช้ระยะเวลาปลูก สามถึงสี่ เดือนนะครับ และถ้าผู้ที่ปลูกไม่มีประสบการณ์นะครับ ปลูกไปแล้ว ระยะเวลาผ่านไป สามสี่ เดือนกุยช่ายก็อาจจะไม่โตได้นะครับ จะต้องรื้อแปลงปลูกใหม่เสียเวลาอีก สามสี่ เดือนนะครับ ต้นพันธุ์ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ กิโลละหนึ่งร้อยบาท การปลูกกุยช่ายจึงจำเป็นต้องปลูกแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับสำหรับผู้ที่ทุนน้อยนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ อย่างที่ผมทำอยู่ขณะนี้นะครับ แนะนำกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทีนี้จะมาพูดถึง เรื่องผลผลิต รายได้นะครับ กับการปลูกกุยช่าย กุยช่ายหนึ่งงานนะครับ จะปลูก กุยช่ายได้ประมาณในพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ หลังจากปลูกกุยช่ายผ่านไป หก เดือน ก็จะได้ใบกุยช่ายอย่างน้อย ตารางเมตรละหนึ่งกิโลนะครับ ขายกิโลละห้าสิบบาท ในพื้นที่หนึ่งงานก็จะมีรายได้จากการตัดใบกุยช่ายขาย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ น่าสนใจไหมครับสำหรับอาชีพการปลูกกุยช่ายตัดใบขาย ผู้ที่สนใจอยากจะปลูกกุยช่ายนะครับ หารายได้ถ้ายังไม่มีประสบการณ์มาก่อน ต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับ จากผู้รู้ต่างๆ เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ